ก็จะมีการร่วมมือกับพันธมิตรทั้งโรงเรียนแพทย์และก็ภาคเอกชนรวมถึงองค์กรต่างๆเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ในภาพรวมโดยไม่มีการแสวง
เรามาดูซิวันนี้เราได้อะไรมาบ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เราก็จะมาเปิดดูซิว่านี้ได้อะไร สั่ง Shopee มาเช่นเคยครับ น่าจะเป็นโน้ตบุ๊กนะโน้ตบุ๊กอีกเครื่องนึง โน้ตบุ๊กจริงด้วย เครื่องนี้แพงกว่าเครื่องที่แล้ว เพราะเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ อะไร โอ้มีรหัสด้วย เครื่องนี้เป็นเครื่องที่แบบว่าสเปคสูงกว่า แต่ว่า ก็จะที่ใส่ก็จะประมาณเหมือนกับเครื่องที่แล้ว นี่ก็กระเป๋า แล้วเขาก็จะซีล นี่ ที่ชาร์จ เป็นปกติ แต่ไม่มีเมาส์แถมมาให้วันนี้ เครื่องก่อนมีเมาส์อันนี้ไม่มีเมาส์ แล้วก็นี่ แล้วก็ เปิดดู แกะดู โอ้โห ดูท่าจะ น้องๆหนูๆอย่าทำตามนะครับระวังบาดมือ แล้วเราก็ นี่ มันรุ่นคล้ายๆเดิม แล้วแบตมันจะ เป็นยังไงบ้าง ทำไมรุ่นมันคล้ายๆกัน โอ้แต่รุ่นนี้เป็น Wi-Fi ในตัว ลองดูว่าใช่ไหม นี่ รุ่นคล้ายๆรุ่นที่แล้ว
554 รายนะครับส่วนกลุ่มไม่ติดเชื้อเนี่ยก็พบกัน ส่วนกลุ่มเปรียบเทียบนะครับซึ่งไม่ติดเชื้อเนี่ยก็มีประวัติของเรื่องการไม่ได้รับวัคซีน 598 รายนะครับซึ่งประสิทธิผลของการป้องกันการป่วย รุนแรงและเสียชีวิตเนี่ยก็จะอยู่สูงถึง 98% นะครับการศึกษาประสิทธิผล
เครื่องนี้ไวกว่าเครื่องที่แล้วไวโคตร
เมื่อสักครู่เป็นการป้องกันการป่วยรุนแรงและเสียชีวิตแต่หากเรามองในเรื่องการป้องกันการติดเชื้อนะครับ การศึกษา ด้วยวิธีนี้ก็จะพบว่าวัคซีนซิโนแวค2เข็มเนี่ยจะสามารถป้องกันการติดเชื้อได้ 72% และเราก็พบว่าการศึกษาประสิทธิผลเนี่ย
ไม่มีกล้องเราต้องเอากล้องมาเองถ้าเกิดจะประชุมออนไลน์เรียนออนไลน์
เมื่อเราจำแนกรายเดือนว่าประสิทธิผลในคนที่ติดเชื้อเดือนพฤษภามิถุนาหรือกรกฎาเนี่ยการติดประสิทธิผลเป็นอย่างไรเราก็พบว่าแนวโน้มประสิทธิผลของการป้องกันการติดเชื้อของวัคซีนซิโนแวค 2เข็มก็ยังไม่ลดลงนะครับอยู่แนวโน้มคงที่
เราก็ต้องเอากล้องมาเอง ขอโทษที <laughs> เสียง ข่าวมันดังไปหน่อยนะ โอเคเนี่ย ผมก็จะให้ดูว่า ประมาณนี้เลย
ไม่ได้ต่ำกว่า 70% แต่อย่างใด
ครับ
นอกจากวัคซีนซิโนแวคแล้วนะครับการศึกษาวัคซีนอีกหนึ่งยี่ห้อก็คือวัคซีนแอสตราเซเนกาพบว่า
ไอ้เครื่องนี้ประมาณ 7,000 กว่าไอ้เครื่องก่อน 3,000 กว่ารวมกันละ 10,000 กว่า เครื่องหนึ่งใช้ที่บ้านอีกเครื่องหนึ่งใช้ที่ทำงาน
คนที่ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาครบ 2เข็มมีประสิทธิผลในการป้องกันการติดเชื้อ
พอกันละ